สวัสดีค่ะ พบกันกับคุณ Kruaomamp นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ นักเรียนคะวันนี้นะคะ Kruaomamp จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับสมบัติของวัสดุนะคะ วันนี้ Kruaomamp ก็มีวิธีในการทดสอบสมบัติของวัสดุอยู่สี่วิธีนะคะว่านักเรียนจะรู้ได้อย่างไรว่าวัสดุชนิดนั้นมีสมบัติอย่างไรนะคะ มาดูที่วิธีแรกเลยนะคะ วิธีแรกนะคะ ให้นักเรียนนะลูกใช้มือกดลงไปที่วัสดุนั้นๆนะคะ วัสดุก็จะมีสมบัติทำไมคะ แข็งหรือนิ่มนั่นเองนะคะ วิธีที่สองนะคะ ให้นักเรียนออกแรงดึงวัสดุนั้นๆนะคะ วัสดุนั้นๆเมื่อออกแรงดึงแล้วจะมีอยู่สองอย่างก็คือ ยืดได้หรือยืดไม่ได้นั่นเองนะคะ วิธีที่สามค่ะ วิธีที่สามให้นักเรียนนำวัสดุชิ้นนั้นๆนะคะ มามองค่ะ มองผ่านด้วยสายตาเรานี่แหละค่ะ ถ้านักเรียนมองวัสดุนั้นผ่านไป ถ้านักเรียนมองไม่เห็นอะไรข้างหลังเลย แสดงว่าวัสดุนั้นทำไมคะ ทึบนะคะ แต่ถ้าพอมองเห็นบ้างวัสดุนั้นทำไมคะ ขุ่นนะคะ แต่ถ้ามองเห็นชัดเลยวัสดุนั้นทำไมคะลูก ใสนะคะ วิธีที่สี่นะคะ วิธีสุดท้าย ให้นักเรียนสังเกต สังเกตก่อน สังเกตด้วยสายตาเรา วัสดุจะมีสมบัติทำไมคะ มันวาวหรือไม่มันวาวนั่นเองนะคะ และอีกคล้ายๆการสังเกตก็คือ ให้นักเรียนสัมผัสค่ะ นักเรียนนำมือเราเนี่ยแหละค่ะ สัมผัสที่ผิวของวัสดุเลยนะคะ ถ้าผิวเรียบหรือผิวขรุขระนะคะ นี่ก็เป็นสี่วิธีในการทดสอบสมบัติของวัสดุนะคะ ต่อไปเราจะเข้าสู่กิจกรรมของเรานะคะ อยู่ในหน้า สิบเอ็ด ในแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียน กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติอย่างไร ก่อนจะทำกิจกรรมในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะ เราก็จะต้องมีอะไรคะ มีจุดประสงค์นะคะของกิจกรรมก่อน มา นักเรียนมาช่วยคุณ Kruaomamp คิดหน่อยสิคะว่า กิจกรรมนี้เขาจัดทำขึ้นมาเพื่ออะไรคะ ข้อหนึ่ง เขาเว้นช่องว่างมาให้นักเรียนสองช่องนะคะ ให้นักเรียนเติม และมีคำว่าสมบัติของวัสดุ ใครพอจะช่วย Kruaomamp ได้บ้างนะ มีใครช่วย Kruaomamp ได้บ้าง อ่า กิจกรรมนี้เราจัดทำขึ้นเพื่ออะไรคะ อะไรเอ่ย ใครพอจะช่วยตอบ Kruaomamp ได้บ้างคะ กิจกรรมนี้เราจัดทำขึ้นเพื่อข้อหนึ่งเลย สังอะไรคะ สังอะไรคะ อ่า เดี๋ยว Kruaomamp เขียนให้ดูนะคะ สัง สังเกตนะคะอ่านักเรียนเขียนตาม Kruaomamp ได้เลยค่ะ สังเกต และอะไรคะ สังเกตเสร็จแล้วเราก็ทำไมได้ด้วยคะอะอะไรคะ อธิบายอ่า อธิบายนะคะ จุดประสงค์ข้อแรกเราได้แล้ว อ่านตามคุณครูนะคะ สังเกตและอธิบายสมบัติของวัสดุ อ่านักเรียนคงอ่านตามคุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้คืออะไรคะเขาเป็นช่องว่างให้นักเรียนเติม แล้วก็มีประโยคว่าวัสดุตามสมบัติของวัสดุ เติมอะไรกันดีนะ อ่าเก่งมากค่ะ ใครตอบได้เติมคำว่า จัด กลุ่มนะคะอ่า จุดประสงค์ข้อที่สองได้แล้ว นะคะ อ่านักเรียนอ่านตามคุณ Kruaomamp หนึ่งรอบนะคะ จุดประสงค์ข้อที่สองจัดกลุ่มวัสดุตามสมบัติของวัสดุ อ่ะเก่งมากค่ะใครอ่านตาม Kruaomamp เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวนักเรียน จดลงไปในแบบฝึกหัดหน้าสิบเอ็ดตามคุณครูได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูขอไปหน้าต่อไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครูขอไปหน้าต่อไปก่อนนะคะ หน้าต่อไปก็คืออ่า เขาให้วัตถุสิ่งของเครื่องใช้นักเรียนมา รูปแรกเลยคืออะไรคะตุ๊กตาผ้าตุ๊กตาหมีใช่ไหมคะนักเรียนเขาก็จะมีช่องว่างให้นักเรียนเติมว่า วัตถุชิ้นนี้ทำจากวัสดุชนิดไหน ใช่ไหมคะนักเรียนคิดว่าตุ๊กตาผ้าตุ๊กตาหมีตัวเนี้ยทำจากวัสดุประเภทไหนคะช่วยกันตอบสิคะนักเรียน อะไรเอ่ยใครตอบได้ อ่าก็ทำจากอะไรคะทำจากผ้าถูกต้องไหมคะแล้วสมบัติล่ะคะ มีอะไรบ้างที่ครูสอนไปเมื่อกี้นี้นะคะ หนูใช้วิธีสี่วิธีที่ครูสอนไปได้เลยนักเรียนลองดูเลยอันดับแรกนักเรียนใช้วิธีอะไรคะ ใช้วิธีอะไรลูกกดก่อนค่ะอ่านักเรียนกดลงไปค่ะที่ตุ๊กตาหมีที่บ้านนักเรียนคงมีนะลูกเนาะหยิบขึ้นมาเลยกดลงไปค่ะแข็งหรือนิ่มคะ อ่าใครว่าแข็งก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปในช่องคำว่าแข็งเลยนะคะส่วนใครที่กดลงไปแล้วมันนิ่มค่ะคุณครูก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปในช่องนิ่มได้เลยค่ะ อ่าวิธีที่สองทำอะไรคะ ออกแรงอะไรคะลูกออกแรงดึงใช่ไหมคะออกแรงดึงอ่านักเรียนลองดึงเลยค่ะดึงตุ๊กตาหมีเลยค่ะ ดึงแล้วเป็นไงคะยืดได้ไหมคะ อ่ะถ้ายืดได้นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปในช่องยืดได้ แต่ถ้ายืดไม่ได้นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปในช่องยืดไม่ได้นะคะ อ่า ต่อไปวิธีที่สามทำยังไงคะ ใช้การอะไรคะ ใช้การมองผ่านค่ะ นักเรียนหยิบตุ๊กตาหมีขึ้นมาค่ะ มองผ่านสิ่งต่างๆ ผ่านตุ๊กตาหมีเลยค่ะ เป็นไงคะ มองไปแล้วมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังตุ๊กตาหมีไหมคะ ถ้าไม่เห็นแสดงว่าตุ๊กตาหมีเป็นไงคะ ทึบถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าพอมองเห็นเป็นไงคะ ตุ๊กตาหมีขุ่น แต่ถ้ามองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหลังตุ๊กตาหมีชัดเจนเลยเป็นไงคะ ใสถูกต้องไหมคะนักเรียน อ่ะนักเรียนก็เลือกตอบได้เลย วิธีสุดท้ายใช้วิธีอะไรคะ การสังเกตก่อน อ่ะนักเรียนสังเกตที่ตุ๊กตาหมีได้เลยค่ะ เป็นไงคะ ผิวมันวาวไหมคะ อ่ะใครมองว่ามันวาว ใส่เครื่องหมายถูกลงไปได้เลยลูก ใครคิดว่าไม่มันวาว ก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปในช่องไม่มันวาว อ่ะ และอีกวิธีหนึ่งคืออะไรคะ ใช้การอะไรคะ การอะไรคะลูก ช่วยกันตอบดังๆ การ การอะไรคะ การสัมผัส อ่านักเรียนนำมือเราสัมผัสตุ๊กตาได้เลยค่ะ จะได้สมบัติสองอย่างคืออะไรคะ ระหว่างผิวเรียบกับผิวขรุขระ อันนี้นักเรียนนำไปเติมในช่องสมบัติอื่นๆได้เลยนะคะ อ่ะ ข้อแรกเสร็จไป ไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองคืออะไรคะ แท่งไม้ ทำจากอะไร ข้อนี้ง่ายมาก แท่งไม้ก็ทำจากไม้ ส่วนสมบัติคุณครูสอนไปแล้วใช้สี่วิธี และแถมวิธีที่ห้าก็คืออะไรคะ เป็นสมบัติอื่นๆด้วยการใช้มือสัมผัสนะคะ นักเรียนก็ทำแบบที่คุณครูได้แนะนำไปเมื่อสักครู่ได้เลยนะคะ ต่อไปรูปที่สามอะไรคะ จานอะไรคะ จานพลาสติกถูกต้องไหมคะ ทำจากอะไร ตามชื่อเลยค่ะ ก็ทำจากพลาสติก ส่วนสมบัตินักเรียนก็ใช้สี่วิธีบวกหนึ่งอ่า เป็นห้าวิธีแล้วกันเนาะ ที่คุณครูได้สอนไปได้เลยนะคะ ต่อไปช้อนโลหะ ที่นักเรียนใช้รับประทานข้าวนะคะ ทำจากอะไรคะ ทำจากโลหะ อ่า นักเรียนก็เขียนตอบลงไป และทดสอบสมบัติของวัสดุของวัตถุนะคะ ด้วยสี่วิธีบวกหนึ่งได้เลยนะคะ รูปที่ห้าค่ะ อะไรคะ แก้วน้ำนะคะ ที่เราใส่น้ำดื่ม ก็ทำจากอะไรคะนักเรียน อ่า นักเรียนตอบได้อยู่แล้ว Kruaomamp มั่นใจค่ะ ทำจากแก้ว ใครตอบได้เก่งมากเลยค่ะ รูปสุดท้ายค่ะ อะไรคะ ลูกบอลพลาสติกใช่ไหมคะ ลูกบอลพลาสติกทำจากอะไรคะ ก็ทำจากพลาสติก และนักเรียนก็ทดสอบสมบัติของวัตถุทั้งหกชนิด นักเรียนก็เลือกตอบตามที่คุณครูสอนแนะนำไปได้เลยนะคะ วันนี้นะคะในคลิปวิดีโอการสอนนี้คุณ Kruaomamp ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ